กดไลค์นิดนึงก็ได้นะคะกดไลค์ เจ้าที่เรียบร้อยแล้วท่านขับรถเข้าไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลโดยไม่ต้องลงจากรถได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นไงบ้างคะ
โครงการนี้ดีมากเลยนะลูกเพราะลุงอยู่ชมรมคนพิการบ้านสวนมาตั้งแต่สมัยพศนึงห้าห้าหรือห้าหกอ่ะลุงไม่แน่ใจนะหนูนายกก็จักรวาลมา นายกจักรวาลแกก็ดู
ที่มีบัตรคิวสีเขียวนะคะ
ครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ สู้สู้ สู้สู้
โครงการนี้ดีมากเลยนะลูกนายกจักรวาลแกก็ดูแลของชมรมคนพิการมาตลอดเลยนะลูกคอยดูแลเอาใจใส่ เคยปรึกษามีอะไรก็เราปรึกษากันมีช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันแล้วทางพยาบาลทางนี้ลุงก็เห็นด้วยนะดีเนาะเขาเข้ามาร่วมกับนายกจักรวาลดีด้วยทำงี้ทำกิจกรรมดีมีอะไรก็ร่วมกัน อ่า ลุงก็บอกว่ามันหาน้อยมากที่โรงพยาบาลเขาจะบริการให้เราฟรีอ่ะ น้อยที่มาก นี่เขาก็ดูแลคนพิการเขาดูแลรถเครื่องรับจ้างอะไรพวกนี้ลูกอืมดีดีลูกดี คนจนๆเราจะทิ้งคนไว้ข้างหลังแล้วกันจะทิ้งใครไว้ข้างหลังดีมากลูก ดีมากเห็นด้วยลูกเห็นด้วย
สมิติเวชชลบุรีทำดีเพื่อสังคม ปีนี้นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด ปีนี้ครบ ห้า ปีเราก็เลยมีธีมของทำดีเพื่อสังคม โดยโฟกัสเรื่องของ เพิ่มบุญปันสุขนะคะ เราโฟกัสในกลุ่มของชุมชนบ้านสวนที่อาจจะมีโอกาสเข้าถึงวัคซีนในการป้องกันโรค เอ่อ อาจจะเข้าไม่ถึงหรือว่ามีโอกาสเข้าถึงน้อยอะค่ะ ด้วยการทำโครงการเพิ่มบุญปันสุขโดยให้ประชาชนที่ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลนะคะ เอ่อ ซื้อวัคซีนหนึ่งเข็ม โรงพยาบาลก็จะบริจาคให้กับชุมชนหนึ่งเข็ม นะคะ เพื่อให้ทั้งกลุ่มที่มีโอกาสไปซื้อวัคซีนได้ด้วยตัวเอง รับบริการที่โรงพยาบาลได้ด้วยตัวเอง ได้แบ่งบุญนะคะ ร่วมกับโรงพยาบาลให้กับกลุ่มที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงนะคะ ด้วยวัคซีนที่มีคุณภาพมีมาตรฐานและในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ